3 2 1
ทำไมลูก
โอ้ทำไมมันน้อยจังอะ
มันน้อย จบเลยพี่ และนี่คือนักวิ่งระดับพระกาฬครับ
ไม้สองไม้สอง
นี่พี่หอยยกมือครับ
ยกมือทำไม ยกมือทำไม
พี่หอย
วิ่งหน่อยโอ้ขอแปะมือ
เอาไปไม่ไหวเหรอเอาเขาไปไหนอะ
พี่หอยไปไหนอะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอาริสาวรพงศ์กิติพันธ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อยูริเองค่ะ อายุ6 ขวบแล้วค่ะ
ยูริเองค่ะ
น่ารักจังเลยยูริเราเคยเจอกันแล้วนี่นา
ใช่ค่ะ สวัสดีจ้าเป็นยูริจ้า น้องเป็นพี่จัตตาจ้า
โอ้ย
เจ็บจ้าเจ็บจ้า
อายุ5 ขวบจ้า
โอ้โห
ชนะแล้วครับตอนนี้ชนะแล้วครับ ชนะแล้วครับตอนนี้แต่ว่ายูริยังวิ่งต่อครับ
โอ้โห เต้นด้วยอ่ะ โอ้โห
น้อง
เดี๋ยว โอ้โห
เขาทำท่า
คือเดี๋ยวก่อนลูก
หนูทำท่าใช่ไหมลูก
เมื่อกี้ทำท่าเต้นหรือว่าเหนื่อยลูก
หนูเต้นจ้ะ
โอ้ยนี่โตตัวยืดแล้วนะเนี่ย
โอ้ย
แล้วยูรินี่วิ่งระยะไหนนะลูก
5K ค่ะ
5K ความเร็วเท่าไหร่คะ
ความเร็วก็ 20.26 ค่ะ
ได้ที่
1 ค่ะ
เย้
แล้วคนที่แข่งด้วยนี่ส่วนใหญ่อายุเท่าไหร่ลูก
ผู้ใหญ่และเด็กเลยค่ะ
เดี๋ยวนะที่หนูบอกว่าหนูได้ที่หนึ่งนี่หนูแข่งกับผู้ใหญ่ด้วยเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก่อนจะวิ่งต้องมีการวอร์มร่างกายก่อนไหมครับยูริ
ก็ต้องยืดกับวอร์มด้วยค่ะ
ขอดูเป็นตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับว่าต้องวอร์มยังไง อบอุ่นร่างกายยังไงครับ
แล้วก็แบบนี้ด้วยค่ะเอาเท้ามาแตะที่ตูดค่ะ แล้วก็ยกเข่าแบบนี้ค่ะ
เอาล่ะวันนี้ต้องมาโชว์ความสามารถเกี่ยวกับเรื่องของวิ่งแน่
ๆค่ะ
แล้วความฝันที่ยูริอยากได้กลับไปวันนี้คืออะไรลูก
อยากได้นาฬิกาวิ่งให้พี่ตาต้าค่ะ
มาขอให้พี่เหรอลูก
แล้วทำไมไม่ขอเป็นนาฬิกาของตัวเองอะครับ
ไม่เอาอะค่ะ
ทำไมอ่ะ
หนูไม่อยากได้
โอ้น่ารักมาก
อ๋อ แล้วทำไมถึงอยากให้พี่ตาต้าล่ะลูก
เพราะว่าพี่ตาต้าทำหายค่ะ
อ๋อ
หนูก็เลยอยากให้พี่ตาต้าค่ะ
แล้วพี่ตาต้ารู้ไหมว่าหนูมาขอนาฬิกาให้เขาเนี่ย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันหนูบอกไปยังหนูยังไม่บอก
หนูไม่รู้ก็ไม่มีใครรู้แล้วล่ะลูกเอ้ย เอามา งั้นวันนี้พร้อมแสดงความสามารถหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
เอามา
โอ้ยิ้มหวานเลย
ยูริสวัสดีลูก
สวัสดีค่ะพี่ซุป
เราจำกันได้เนาะ
จำได้
เจอบ่อยที่งานวิ่งท่านกรรมการครับผมต้องอธิบายนิดนึงคือในสนามที่เขาไปแข่งครับ ทุกคนที่เป็นผู้หญิงครับ เขาเร็วสุด
อืม
เขาเร็วที่สุดขึ้นอยู่กับสนามด้วยครับเพราะว่าถ้าสนามนั้นสมมุติว่าเช่นถ้ามีพี่บิ๊กซีอยู่พี่บิ๊กซีกับหนูใครเร็วกว่า
ครับ
ก็ต้องพี่บิ๊กซี
เพราะว่าพี่บิ๊กซีโตกว่าเยอะโตกว่าประมาณ 7-8 ขวบอะที่กรรมการถามว่าวอร์มอย่างไรเนี่ยที่เขาบอกว่ามีท่ายกเข่าสูงท่าเตะเท้าท่า เตะก้นเนี่ยมันคือท่า drill ยกเข่าต่ำเข่าสูงเนี่ยเป็นท่า basic ที่ระดับทีมชาติเขาใช้กันและนักกีฬาเขาใช้กันเพราะว่าจะทำให้เรามี basic ที่ดีแล้วก็มันเป็นพัฒนาการเพื่อช่วยเราวิ่งได้ดียิ่งขึ้น วันนี้เราจะท้าท่าหนึ่งครับเรียกว่าท่า high knee เดี๋ยวลูกทำ high knee ใช่ลูกเข่าสูง เนี่ยจะท้าน้องไม่ใช่ท้าน้องคนเดียวครับผมจะท้ากรรมการด้วย
เอ้ย
ผมมีอุปกรณ์ทีมงานครับขออุปกรณ์ครับ
มา
มาแล้ว
ชมหน่อยสิ
มาแล้ว
เครื่องทดสอบ high knee ลูก
ค่ะ
เดี๋ยวหนูหลบก่อนลูก
บริษัทนี้นะ เขาสามารถสร้างเครื่องอะไรก็ได้
เหมือนไอรอนแมน
พร้อมสู้ไหมลูก
พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับพี่ป๋องพี่หอยครับเชิญครับใส่แมสด้วยนะพี่นะ
ได้ครับ
ครับผม
เฮ้ย
อย่างนี้พี่
อ่ะ
ผมให้พี่ 20 วิ
20 วิ
พี่ 20 วิ
ครับ
แล้วแต้มจะสะสมรวมกัน
ครับ
ผู้ใหญ่2คนแต้มรวมกันรุมน้องยูริคนเดียว
จะบ้าแล้วคุณ
ถ้าอย่างนั้นผู้ใหญ่แยกกัน
ไม่เอาดีกว่า มันจะดูน่า
เนี่ย
ไม่เชื่อ
เราเนี่ยลังเลสรุปผู้ใหญ่รุมเด็กนะ
รุมดีกว่า
เด็กนะ
ครับ
ยูริลูกอยากให้ใครเล่นก่อนให้พี่หอยหรือพี่ป๋อง
พี่หอย
พี่หอยครับพี่
สบายมาก
ทีมงานเราเคลียร์เป็นศูนย์ได้ไหมครับ เคลียร์แต้มเป็นศูนย์
ผมจะเล่นเผื่อพี่ไปก่อน
20 วินะพี่นะ
ครับ
ไฮนี้นะครับ
จ้า
พร้อม ระวัง เริ่มครับ พี่เร็วหน่อยครับพี่หอยเร็วหน่อยครับต้องเร็วกว่านี้พี่
16
เร็วหน่อยพี่ต้องสูงกว่านี้ด้วยครับ
13 12 11 10
อันนี้ดิฉันดูภาพ super slow อยู่หรือเปล่าคะ
5 4 3 2 1 54ค่ะ
พี่ได้54ครับ ทำไมลูกหนูกำกุมจับหน้าเลยเพราะอะไรลูกเพราะอะไรคะ
งงทำไมมันน้อยจังอะ
มันน้อย จบเลยพี่จบเลยพี่ยูรินะยูริขึ้นมา พี่ไม่เป็นไรพี่มีเพื่อนอยู่
เฮ้ย
เพื่อนช่วยพี่ป๋องเชิญครับยูริพร้อมนะลูกดูพี่ป๋องนะครับ
ครับ
ระวัง พร้อม เริ่มพี่ พี่ป๋องเร็วหน่อยพี่
นี่ก็เร็วนะฮะ
พี่เร็วหน่อยเร็วเร็วกว่านี้พี่
เร็วหน่อย
โอ้ยเหมือนดูภาพ
พี่ป๋องเร็วเร็วกว่านี้พี่ขอเร็วกว่านี้ครับ
9 8 7 6 5 4 3 2 1
หยุดครับพี่
158ค่ะ
108ลูก
108
108 108
เท่ากันเลย
พี่หอย54พี่ป๋อง54ทั้งคู่ทำเท่ากัน พี่ครับพี่เวลารวมกัน40วิ
ครับ
ได้108
ครับ
ผมท้ายูริครับ พี่40นะผมท้าน้อง30ให้ชนะพี่ น้อง30วิให้ชนะพี่108
108เลยนะเยอะนะ
คือความยากคือเวลายิ่งทำเยอะยิ่งเหนื่อย
ครับ
ยูริลูกทางนี้ลูกทีมงานครับพี่ซุปขอปรับระดับเข่านิดนึงครับเชิญครับ
ปรับเข่านิดนึงลูก โอ้ยหอยกับพี่เท่ากันเลยเหรอ
เออเป๊ะเลยว่ะ
ยูริครับหนูต้องทำได้มากกว่า108นะลูก
ค่ะ
สู้ไหมลูก
สู้ค่ะ
สู้เพื่อใครลูก
สู้เพื่อพ่อแม่และพี่ตาต้าค่ะ
นี่30 วินาทีนะลูกระวัง เตรียมตัว ไปลูก
เฮ้ย
เร็วมาก
เร็ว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 
เร็วเร็วลูก
เร็ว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 
เร็วเร็วหน่อย
เก่งมากเก่งมากเร็วอีกเร็วอีกเร็วอีก
หน่อยลูก
ผมยังไม่อยากรู้ผมยังไม่อยากรู้
เร็วอีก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 
พี่เห็นหมูพี่เห็นหมูพี่เห็นหมู
เร็วอีกเร็วอีก
ไม่อยากรู้ยังไม่อยากรู้
หน่อยลูกหน่อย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  โอ้ ยูริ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 
ผมยังไม่เห็นผมยังไม่เห็น
ยูริเสียใจไหมลูก
ไม่ค่ะ
ถ้าเราไม่ชนะเป็นไรไหมลูก
ไม่เป็นไรค่ะ
ถ้าวันนี้ไม่ชนะวันพรุ่งนี้
ต้องสู้ต่อได้ค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับพี่หอยพี่ป๋องด้วยครับ
ครับผม
เดี๋ยว
และนี่คือคะแนนของน้องครับพี่เดี๋ยวพี่ปลอบใจน้องหน่อยพี่ได้108
ไอ้น้องเอ้ยบอกเลย
132
ฮะ
132
อุ้ยเท่าไหร่ลูก
132โอ้ดูเขาหัวเราะสิ
แมตช์มิตรภาพ
มิตรภาพฮะ
เกมไฮนีผู้ชนะคือยูริครับ
เก่งมาก
เก่งมากลูก
ค่ะ
เขายิ้มดีใจมาก
ครับ
เก่งมากลูก
เก่งมาก
ทีมงานครับเก็บเกมด้วยครับ ทางคณะกรรมการครับเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายซึ่งโจทย์นี้แข่งจริงจังเดี๋ยวเราให้ยูริไปอยู่ข้างๆพี่ป๋องลูกเชิญครับ
เชิญครับลูก
โจทย์เมื่อกี้ไม่จริงจังเหรอคะ
เมื่อกี้นี่ถือว่าอุ่นเครื่อง
อุ่นเครื่อง
สำหรับน้องเบาบางมาก โจทย์จริงจังที่ว่าเนี่ยครับก็คือวิ่งในลู่ วิ่งอะครับรอบหนึ่งเนี่ยก็คือ400 เมตรเราจะท้าน้องวิ่ง3 รอบโดย3 รอบเนี่ยครับผมคัดนักวิ่งระดับชั้นนำของประเทศมา3 คนมารุมน้อง3 รุม 1น้องต้องวิ่ง 1,200 เมตรผู้ใหญ่วิ่งคนละ400 เมตรแล้วก็ผลัดแต่น้องคนเดียว รุมน้องยูริเด็ก6 ขวบคนเดียวแต่ออกตัวล่วงหน้าวันนั้นครับมีผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยมีกล้องตัวหนึ่งมันเบลอๆอาจจะด้วยบารมีของนักวิ่งกล้องเสียไปนิดหน่อยตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเห็นเบลออยู่หน่อยนึงอยู่นี่ลูกจะพาไปดูหนูแข่งนะลูกนะ พร้อมนะลูกนะ
ค่ะ
ทีมงานครับมาครับ สนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตครับขอบคุณมากๆครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับ นี่คือน้องยูริครับ เด็ก6 ขวบครับนี่คือพี่ชายตาต้าครับ
โอ้ตาต้าโตแล้วอ่ะ
ตาต้าโตเยอะเลยครับ
โอ้โห
และนี่คือนักวิ่งระดับพระกาฬครับดูท่าวอร์มเรารู้เลยครับ
ทำไมฉันจำเข่าเขาได้
ทำไมจำเข่าได้
ฉันจำเข่าเขาได้ค่ะ
นี่คือหนึ่งไม้ครับ และคนที่สองครับ แชมป์บุรีรัมย์มาราธอน2 สมัยซ้อนครับ พี่บิ๊กซีครับ
โอ้
นี่ได้แชมป์ระดับประเทศเลยนะครับ
สูสี
พี่บิ๊กซีครับ
โหบิ๊กซีตัวยืดนะลูก
และนี่ครับ ตำนานเพลงร็อกที่พวกเรา คลั่งไคล้ครับเขาก็คือ
ใคร
จริงดิ โอ้
พี่เสก
วันนี้แน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องวิ่งกัน 1,200 เมตรคือ3 รอบด้วยกันถ้าอย่างนั้นนะฮะเราจะต้องมีการคัดเลือกกันนะครับใน3ท่านนี้น้องบิ๊กซีพี่หอยนะครับและพี่เสกนะครับเราต้องวิ่งกัน3ไม้ด้วยกัน3ไม้นี่เราจะเรียงลำดับยังไง เราให้เกียรตินักร้องร็อกเกอร์สุดยอดของเมืองไทยดีกว่า
ผมบอกได้เลยว่าผมเป็นนักสู้นะเพราะฉะนั้นผมจะใช้รอยยิ้มนักสู้เนี่ยผมขอเป็นไม้แรกฮะ
บิ๊กซี
ไม้ที่3ค่ะจะคอยเป็นตัวเก็บน้องยูริเอง
ครับผมสรุปแล้วนะวันนี้ที่เราจะลุมน้องยูรินะฮะไม้หนึ่งก็คือพี่เสก
ฮะ
ไม้สองก็คือ เสนาหอยส่วนไม้สามนะครับน้องบิ๊กซีครับ
จริงๆแล้วพี่คิงวิ่งเร็วครับเพราะว่าแกเป็นนักกีฬา พี่บิ๊กซีเนี่ยเขาบอกว่าถ้าพี่หอยเนี่ยไม่โดนทิ้งมากเกินไปเขาเก็บได้แต่ถ้าเกิดพี่หอยโดนทิ้งแบบ 100 เมตรเนี่ยเขาเก็บไม่ได้
ทำไมคุณถึงคิดว่าผมจะโดนทิ้ง
ผมขอโทษ
ผมอะชีวิตผมโดนทิ้งมาตลอดอยู่แล้ว คุณยังย้ำชีวิต
ผมขอโทษผมหมายถึงในเกมกีฬา
ของผมอีกว่าผมโดนทิ้ง อ๋อโอเค
ผู้ใหญ่ก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็น้องยูริเนี่ยต้องวิ่งยาวการวิ่งยาวนี่เสียเปรียบมันเหนื่อยกว่า
ครับ
มันเหนื่อยกว่าผู้ใหญ่เนี่ยวิ่งใส่สุดเลย
ครับ
400 เมตรน้องต้องลากไป
คนเดียวเลยอ่ะ
1,200 เมตร
ใช่ใช่ใช่
จะเปิดด้วยพี่คิงนะครับ ทีมงานครับมาครับ
อุ้ย ลุ้นลุ้น
นี่เขามีนาฬิกาจับเวลานะแสดงว่าเป็นนักวิ่งนะครับ นี่ไปแล้วครับ
นี่
อุ้ยขายาวอ่ะ
เอานำ
พี่คิงขา
พี่
เลย
ยาว
คิงนำแล้วพี่คิงนำแล้ว
ให้ พี่เสกเขาทิ้งหรือคิงก่อนบ่ายเขาทิ้งเลยนะ ทิ้งไปแล้วเดี๋ยวไม้สองพี่จะนำสักน็อกรอบเสร็จแล้วเราจัดการเลย
เขากาดน็อกรอบพี่หน่อยเขาบอกว่าจะน็อกรอบ
เอาโดนแซงแล้วนี่
คือลู่วิ่งครับจังหวะมันจะบางทีเหมือนนำ
เป็นไง ยังโอเคอะยังโอเค สีเลยอะ
นี่ตีคู่กันอยู่ครับ
เอาตีคู่สูสีสูสี
กลับเลย ดีมากสี โอเคเลยนะ
สูสี
เฮ้ย ได้เว้ย
ใช่เหนื่อย
นี่แกวิ่งจริงนะครับแกบอกทีมงานแกวิ่งจริงครับ
โอ้น้ำใหญ่มัน
เฮ้ย ตีคู่มา
เหนื่อย
โอ้พี่คิงหอบครับ
อย่างนี้แสดงว่า
พี่คิงหอบครับ
เฮ้ย จริงๆว่ะ
เวลารอบแรกใช้ไป
จัดให้เด็กกันดูหน่อย
เฮ้ยเหนื่อยนะน่ะ
เยี่ยม
ยูริเริ่มเหนื่อยแล้วเพราะแดด
สุดยอดอ่ะ
โอ้มันมีแดดครับไปครับนาที 30 ครับ
นี่เอาแล้วพี่หอยไปแล้ว
ไปไหนล่ะเฮ้ย
ไม้สองไม้สองไอ้หอยเร็วหน่อยสิ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวจะแซง
หอยเร็วหน่อย
วี
นี่คือปัญหาของทีมนี้ครับ นี่คือปัญหาของทีมครับ
คุณเอาตัวถ่วงมาพี่ซุป
ที่เขาเรียกหลุมดำนี่มันหลุมอย่างนี้นี่เอง
ผ่านไปประมาณ 100 เมตรครับ
เริ่มแล้ว
โดนทิ้งแล้ว
เริ่มแล้ว
ยูริทิ้งไป10 กว่าเมตรแล้วครับ
ทิ้งแล้ว
เดี๋ยวจะแซงกลับ
โอ้ถ้าทิ้งเยอะนี่บิ๊กซีไม่ไหวนะครับเพราะระยะทางมัน400 เมตรเองครับ
ใช่ พี่หอยไม่ได้เลยเราอะ
เริ่มไม่ไหว แดดโอ้โห
นี่กล้องจะเบลอๆหน่อยครับกล้องตัวนี้เสียครับ นี่พี่หอยยกมือครับ
นี่อะไรคะยกมือทำไมคะ
ยกมือทำไม ยกมือทำไม
พี่หอย เฮ้ยเรียกใคร
ทำไมอะ
เร็ว
โอ้หนูไม่ได้ยินเสียงคำนี้เลยอ่ะ
โอ้นี่ทิ้งไปประมาณ50 เมตรได้แล้วครับ
เป็นอะไรอ่ะ
ไปไม่ไหว
วิ่งหน่อย
โอ้ขอแปะมือ
เอาไปไม่ไหวเหรอ
โธ่
ตอนนี้กลายเป็นว่าน้องบิ๊กซีต้องวิ่งมากกว่า400 เมตรนะครับ
เอาแล้วเขาไปไหนอ่ะ
คือมาเก็บส่วนของพี่หอยด้วยฮะ พี่หอยไปไหนอ่ะ
จริงดิผมต้องบอกตรงนะอันนี้ผมบอกจริงนะเหตุการณ์มันคือผมกะจะแซงแล้วก็น็อกรอบนะ แต่มันมาจริงๆ
ยูริลูก
อะไรอ่ะ
วิ่งอยู่อ่ะพี่หอยปวดท้องก็เลยเข้าห้องน้ำแล้วก็พี่บิ๊กซีซึ่งควรจะวิ่งแค่400 เมตรก็เลยต้องวิ่งไปประมาณ600
เอาตรงๆนะผมคิดว่าผมไปปั๊บผมจะทำเวลาให้ดีที่สุดผมวิ่งออกมา
ครับ
เขาวิ่งเสร็จแล้ว
ตอนนี้เกมนะครับกลับมาสูสีนิดนึงเพราะว่าพี่บิ๊กซีมาแทนพี่หอยตอนนี้พี่บิ๊กซีวิ่งเยอะกว่าเดิมนะลูกยูริระวังดีพี่บิ๊กซีเขาวิ่งเร็วกว่าพี่หอยครับชมต่อครับ
โอ้แต่ก็โอ้โห
ระยะทางตอนนี้เหลือประมาณ ใกล้ๆ100 เมตรครับจะเข้า800 เมตรครับ
บิ๊กซีมาแล้วบิ๊กซีมาแล้วนะ
บิ๊กซีมาครับแต่ว่าระยะที่ทิ้งเนี่ยมันเกิน50ครับ จะเก็บน้องได้หรือเปล่าครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยจ่อแล้วครับ
เฮ้ย
กำลังจะเข้า800 เมตรครับ
เฮ้ย
โอ้นี่คือหนีไปเยอะเหมือนกันนะครับ
เร็ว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 
รอบนี้ยูริใช้เวลาเยอะนิดนึงครับ นี่คือเวลาที่ บิ๊กซีวิ่งเข้านะครับแสดงว่าพี่หอยเนี่ยเกินเวลาไป16วิ เกินเวลาของทีมไป16วิ
ทำไมเป็นคนอย่างนั้นนะ
บิ๊กซีต้องวิ่งจ่อ16วินี่ครับ มันทิ้งห่างเยอะครับ จะทันหรือเปล่าครับ คือถ้ามากกว่า 1,200 เมตรแบบพี่บิ๊กซีมีโอกาสแต่นี่คือเหลือไม่ถึง400แล้วครับ
แต่นี่ก็ไล่มาแล้วนะพี่ซุปไล่มาแล้วนะ
อุ้ยนิดเดียวครับนิดเดียวครับ เหลือประมาณไม่ถึง200 เมตรครับ
ใช่ เอา
เข้าสู่100 เมตรสุดท้ายครับ
ใกล้แล้วนะ
โอ้ยแต่ใกล้มากนะ
โอ้โหนี่เขาตีขึ้นมาเยอะมากอ่ะ โอ้บิ๊กซีเก่งมาก โอ้แต่เขาไม่ยอมนะเขาไม่ยอมเขารู้เขาเห็นนะ
จี้มาแล้วอ่ะจี้มาแล้วอ่ะ
โอ้
เปล่า
โอ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ถึง50 เมตรแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เร็ว
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เร็วโอ้
ย
เฮ้ยผลเป็นไง
มาแล้ว
ผลเป็นไง
มาแล้ว
ถามหาผลเลย
คือเดี๋ยวผมย้อนตรงนี้ก่อนยูริลูกหนูหยุดเร็วไปหน่อย เสี้ยววิเนี่ยพี่บิ๊กซีแซงแล้วหนูรู้ตัวไหมลูก
ไม่รู้
ไม่รู้ตัว คือน้องยังแข่งน้อยอยู่ยังไม่เข้าใจว่าเส้นอยู่ตรงไหนรายการจะทำเส้นชัยไม่ชัดเจนแต่เท่าที่เราเห็น ผู้ใหญ่3คนรุมเด็กคนเดียวปรากฏว่าเด็กชนะครับ
โอ้เก่งมากครับลูก
ค่ะ
อยู่ไหมลูกที่กลางเวทีเลยลูก
น่ารักแต่เขาวิ่งเก่งมากต้องยอมรับนะ
เก่ง
เ
ทางคณะกรรมการครับนี่เป็นเด็กอีกคนหนึ่งที่เราเห็นเขาเติบโตบนเวทีของซูเปอร์เท็นนะครับวันนี้ได้พบกับน้องยูริทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
มีโอกาสวันนั้นที่ไปวิ่งนะผมได้เห็นบรรยากาศของครอบครัวเขาพ่อแม่เขาก็ไปแล้วก็น้องตาต้านะแล้วเขาไปช่วยน้องบอมนุชคือมันเป็นบรรยากาศของครอบครัวที่ทำกิจกรรมเหมือนกันแล้วแบบคนนั้นเขาก็รักพี่เขามากเขาก็ทำตามอย่างที่พี่เขาบอกตลอดมันเป็นความน่ารักผมเชื่อว่าเขาอะไม่ได้คิดอะไรเลยนอกจากวิ่งให้พี่ตามพี่ให้ทันหรืออะไรแค่นี้ผมว่าความสนุกตรงนี้มันจะเป็นประโยชน์ต่อตัวเขาในอนาคตข้างหน้าครับขอบคุณฮะ
ขอบคุณค่ะ
ท่านผู้การครับยูริเนี่ยมีพี่ชายเป็นแรงบันดาลใจเป็นแบบอย่างที่มารายการวันนี้ครับอยากขอนาฬิกา จับเวลาสำหรับการวิ่งสำหรับพี่ชายเพราะว่าพี่ชายเรือนเก่ามันไม่อยู่แล้ว นี่คือความฝันของยูริครับ
พวกเรา3คนให้
ผ่านครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยูริลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความเก่ง ความน่ารักความสามารถและ ความฝันที่หนูอยากมอบให้กับพี่ตาต้าให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านภูมิใจในยูริมากนะลูกท่านให้รายการเตรียมสิ่งนี้ให้กับยูริลูกยูริหันไปมองนั่นนั้นลูก เดินหน้า2 ก้าวลูก เอามือปิดตาไว้ก่อนลูก พี่ๆทีมงานครับขอความฝันน้องยูริจาก King Power ครับ ยูริลูก นี่คือนาฬิกาสำหรับนักวิ่งครับ Garmin Forerunner 945 ชื่อก็บอกแล้ว Forerunner ครับมีน้ำหนักเบามากครับแล้วก็มีโหมดแสดงความฟิตของร่างกายครับสำหรับนักกีฬาซึ่งเป็นโหมดระดับสูงครับบันทึกการแข่งขันได้อึดมากคือใช้งานต่อเนื่องได้36 ชั่วโมงครับ เนี่ยมีประโยชน์มากสำหรับนักวิ่งนะครับตรงเนี้ยมอบให้พี่ตาต้านะลูกตามความฝันของยูริลูก
ค่ะ
แล้วก็มีทุนการศึกษาเพิ่มเติมให้ด้วยวันนี้มอบให้น้องยูริจาก King Power 20,000 บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณค่ะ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 
ขอบคุณครับอัจฉริยะพันจิ๋วนักวิ่งของเรานะครับน้องยูริครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ยูริลูกวางตรงนี้แล้วเข็นได้ไหมลูกเข็นไหวไหมคะ
น่ารัก
น่ารัก
ไปลูกไป
จะ6 ขวบ
ยูริสู้ๆ
ค่ะ
บ๊ายบายนะลูกบ๊ายบายนะครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ